ไม่ได้คืนสนามสีเขียวกูได้คืนสนามสีม่วง ไอ้เอ้ย
คืออีหยังฮะ
ดูตรงชื่อกูดีมันจะมีขึ้นอยู่คำว่าคืนสนาม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วคืนสนามก็คือกลับมาปะ
ใช่ใช่ของกูมันสีม่วงไง
ก็คือมึงกลับมาบ่อยกว่ากู
แต่กูมีฉายาเทพจุติ ไม่มึง กูกลับมา ไม่รู้เหมือนกัน หัวหัวหัว
เยส เยสเค
เฮ้ยเอ๊ะ
เยสเอาหมวยไอ้สัส
โอ้โห
ทำไมมันดูตัวสูงวะไอ้เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเงียบเลยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรไอ้สัส
มันเป็นพวกผม
คิดถึงเกมนี้จังเลยคิดถึงจังเลย เบื่อแล้ว Arena ไอ้เหี้ย
โอ้ย พี่แจ๊ดมันเปื่อยอ่ะอ๋อกูไม่ได้โดดข้อมูลแน่เลย
ไปกันเลยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรโดดอยู่ข้างหลังน่ะ
ไปไหนดิ
ไม่รู้สิว่าโพจิงกี่ไหมตรงกลางดี balance ด้วย
ไป
อ้าว
เฮ้ยได้ได้ตามใจ เอาเลยเลย
ยังไงกลับมาเล่นก็น่าจะเจอแต่บอทละมั้ง
เออ อีสามโดดเลย
โดดอะไรเงี้ย อย่างเงี้ย
I need a weapon.
กูกดผิดไอ้เหี้ยกูเล่นบัตร้กดติดบัตรสไตล์
โอ ย ปืนพก
ยึดแม่
ปืนพกยิงยิงไอ้เหี้ยไม่โดน
อยู่ไหนไปไหน
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลย
ไอ้แจ๊ดลูกซอง ตรงไหนวะ ไอ้แจ๊ดบ้านมึงไหนจะตายวะนี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันโดดไปแล้วอ่ะ
ทำ
ไอ้สัตว์วิ่ง สัตว์ตายสักที เจ็ดเป็ด
อืม ไป
เหี้ยปืนพกไอ้สัตว์โหสัตว์กู เหี้ยกลับมาเล่นก็ได้คิวโอ้โหเก็บไปกี่ตัวแล้วน่ะ
ใครมาวะที่
บอทหรือคน
ไม่รู้
ไม่รู้แหละยิงหมดไปสนแล้วไอ้เหี้ยแยกไม่ออกแล้ว
อะไร ลูกหมด
มา
ขอลูกหน่อย
ลูกอะไรอะลูกฟ้า
แจ๊ดมีคนอยู่ในบ้านหน้า มีคนอยู่ในบ้านหน้าบ้านแดง
เนี่ยนะ
อยู่ในบ้านมันรอต้อยอยู่
วายวายไม่โดนไอ้เหี้ย ลูกซองเหรอ
ใครมาวะ
เหี้ยเข้ามาหันควับเลยสัตว์หันซ้ายหันขวากันไอ้เหี้ยต่างคนต่างไม่รู้แม่ง อ้าว
อืม ลูกหมดแล้ว
หาเพิ่ม
มันตีนอ่ะ
เอ้าไม่ได้กวนตีนก็ทั้งหมดแล้วก็หาเพิ่มไงเพื่อน เฮ้ยสกูปี้ไอใช่ป่าวะ เดี๋ยวขี่ไปให้ดู
สกูตเตอร์
เออ โอ้โหเสียง
โอ้ย นี่เครื่องตัดหญ้าไอ้เหี้ย
เออสัตว์
เห็นมันเครื่องตัดหญ้า
เสียงยังหมาเลยไอ้เหี้ย
จีกูซ้อนเองเนาะไป
เออโอเคโอเคมามามาเราจะเป็นคาร์บอยกันดีกว่าพวกเรา
ไปด้วยกัน ตัวดี ไปเนาะไป
ไปไหนดี
เฮ้ยเฮ้ยโอเคค่ะ
เยสไปตะคูกันดีกว่า
ป่า โอ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วมันเกิดขึ้น เอาหวยหวย
เยส สวยจัด
หวยหวยถือปืนหวย
เออ เหี้ยปืนอย่างเท่เลยนะไอ้ยูซี่ ไปเข้าสคูกันดีกว่าสเล้งปะวะโอ้ยไม่ใช่สเล้งไอ้เหี้ยดูราฮานไอ้เหี้ยโดนกู
มันมีคนไทยอยู่คนเนี่ยแม่งไล่ยิงคนอื่นไปทั่วเลย
เนี่ยนะไอ้คนทางซ้ายเนี่ย
กูจำชื่อมาละมันชื่อดี ชื่อไอดีเอมันสัตว์
DNA
เสียงใครเดินวะ ขออนุญาตไปที่เข้า memory นะครับเจอข้างนอกกูยิงให้ร่วงเลย
<laughs> เอางั้นเลยประกาศเลยไง
ตอนนี้ ผมหาของวันนี้ กลุ่มนี้
ไปอยู่
ซองกับปิดนิดเดียวไม่
มีอะไรดีไหม
แค่คูณหกปะ
ไหนอะ โอ้เยี่ยม
ขยะเต็มกระเป๋าเลยระบายออก
รู้เหมือนกันเลยเฮียระบาย
ระบายขยะให้ขยะ
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาเลย
วี่เข้ากระจกไปเลยเออ เอ้ยไข่วะน่ะ ชิบหาย
เฮ้ย
ตาย
อย่างสงสัย ให้สงเคราะห์
อ๋ออย่าสงสัยให้ส่งเคอไงเหี้ยกระสุน17นัดไม่พอ
เย่
เดี๋ยว17นัดไม่พอการใช้งานวะ เอ้ยเจอแล้ว
Marked a location.
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น mark แล้ว mark แล้ว sniper ชัวร์เนี่ยหลังต้นไม้ซิกแซกได้เนี่ย โอ้ยไม่โดนเลยเว้ย
จัด ยังไม่ชินกับใจโรหรอกเดี๋ยวจัดให้ เฮ้ยเพิ่งยิงโดนว่ะ ไม่ใช่
เอา กูก็ยิงไปตั้งชุดไอ้เหี้ยดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นแหละ
Vehicle.
เจอคนอีกแล้ว เข้าหัวหนึ่งนัด ตายหู
ใกล้แล้ว
นี่ขับแบบ auto เอ้ยรถแบบใหม่ขับแบบ auto ไปเลย let's go
ตัวที่นะครับตัว
เออมันขี่ให้เอ้ยมันไม่เชิงขี่มันแค่แบบ ลองดู
เสียงมอเสียงยิง
มีกระสุนเขียวให้ยืมปะ
อะไรวะ ไม่มีเพื่อนกูก็ใช้เหมือนกันสี่กูมีอยู่40
โอเคที่หลังกูจะใช้ปืนที่คล้ายๆ AK ยิงแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
อืม
กระสุนเกี่ยวหายไปไหนหมดวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะกูไปตอนนั้นกูมี200ตอนนี้เหลือ130แล้วอ่ะ
ไม่มี130ไม่มาขอกูมี40ไอ้เหี้ย เหลือจะเชื่อ
เอาเหรอ ไอ้ที่ไอ้ยูซี่คู่อ่ะ เอ๊ะไม่ใช่ยูซี่นี่หว่า
ไม่เอาไม่ใช้กาก
ไอ้ MP7
MP5 เอาเหี้ย เออวะเหี้ยลืมชื่อนะเหี้ย
คือ
เออ แบบโคตรใหญ่อันนี้เจ็ดอันนี้เท่าไหร่วะ6x6วะ
8x8ไอ้สัตว์
ใช่วะ
เออไอ้ปืนไอ้แมปเฮียเนี่ย8
เนี่ย จีนแม่งมี8x8แบบมาไปอีกสอง200คน
เฮียอะไรวะน่า200คนไอ้สัตว์คนละ100คนบอทก็ที่เหลือก็บอท100คนนั่นแหละ บอท100ตัว
5 บาท What the fuck เหี้ยอะไร
<laughs> เมื่อเขียนว่ากล่องฟรีกูก็กดแม่งเลย
อะไรเหี้ย อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ <laughs> กูนึกว่ามึงไม่ได้ยินเสียงเพลง
โคตรเลย ได้ยินดีอะ แต่ว่าคอมกูก็แพ้หมดเหมือนกันนั่นแหละ อืม
<laughs> เฮ้ย
อื
โอ้ไม่จริงเอารถมอไซค์ก็ได้มอไซค์ก็ได้
ม และเป็นมอไซค์แล้ว กูอยากนั่งคันนี้ไอ้คันนั้นเพราะแม่งกันหัวตัวเองได้แล้วแม่งเร็วด้วยไง เจอขับรถอย่างนี้พอเลย
<laughs> ไม่เป็นไรนะกูมีใบขับขี่ด้วยซ้
ใบกับมี หรือไม่มีกูขับดีกว่าเนี่ย
ำ <laughs> มีก็ไม่ขับมีก็ไม่ควรจะขับไง
เฮ้ยต่อแล้วเราไม่เข้าไปเอ้ยไปนู่นดีกว่านู่น
Marked a location.
ฮะ ไอ้นู่นเนี่ยได้ดิ
เออเอาน้ำไปเลย
เอาได้เดี๋ยวหาเนินก่อนจะได้โดดได้
มอไซค์ช่างแม่ง เรา เราอะ ทะลุน้ำไปเลยเว้ย
นี่ไงเนินเนินเนิน เฮ้ย
ไม่ใช่เนินไม่รู้หินนะ
<laughs> อุ้ยไอ้เหี้ยรถยังไม่ดับด้วยว่ะ
อ๋อ ไม่ดับเลย
เอ้าเรากลับมาที่เดิมไหม
เหี้ย เดือดเกิน ก็วงมันจบตรงเนี้ยให้ไปไหนอ่ะ
เอาเหรอเออว่ะ
รอนั่งกินชิวๆดีกว่าแบบเสือนอนกินอะ
เออเสือนอนกินเลยนอนแบบงำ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 เฮ้ยวันนี้เราต้องได้ที่หนึ่งแล้วเว้ย
เออ เราไม่ต้องไปวัดคมกับใครหรอก
<laughs>
เราวัดได้หมดนะเนี่ย
เชียเอ้ยต้องได้ที่หนึ่งแล้วล่ะวันเนี้ย เสือนอนกินหรือว่าจะเป็นเสือแห้งตายเฮีย
อย่าให้มีเสียงรถนะ เฮ้ยกูมีปืนที่รัวที่สุดในเกมอยู่ในมือ กูเกือบโดดจากที่สูงเมื่อกี้เพราะว่า
เอ้ยมันคนเอ้ยมันชนคนตายเฮียดีเอแม่งชนคนตายโหงไปแล้ว
กูเล่นหมดไปที่เลย มั้งเรื่องหมอกูอย่างหนาเลย
เฮ้ยมาแล้ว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 มันมาแล้วน่าจะใช่นี่วิ่งมาแล้ว
Marked a location.
ฮัลโหล
เอ้ยไม่
หาที่นอนยิงได้ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่านะมันน่าจะบอทป่ะมันดีเอมันใช้รถอยู่อะ
อะไรเนี่ย อ้า
อ้าวตายโหง
ว อ้าว
ตายโหงแล้ว
เยียบน้อง
อ้าว เพื่อนมัน
Watch out!
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ขับมาคนเดียว ลงเลยเพื่อนมันจะอยู่บนเขาอะ
เอ้ยพวกนั้นใครอะ
Watch out!
ตีเท่าไหร่เนี่ยตีแล้วกดแล้วกดมาตีสี่อ่ะ
เออ เอ้ยคนไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงไหนที่มีเสียงตี
ชิบหายแล้ว
โดนชาร์จเหรอ
เออ วิ่งกันมาก็เป็นขโยงเลย
Watch out!
โอ้ย
น็อกหนึ่ง
สวย ตายกูหมด เดี๋ยวมันโดนเล่นละ
แม่งไม่โดนเลยว่ะ น็อกสอง
โดนโดน มึงอะโดน
หมดตี้
โอ้ย
Awesome.
ไอ้ตัวเอ็มยีไปไหนวะไอ้ที่หาไม่เจอเนี่ย
เข้าหัวไปหนึ่งนัด น็อกหนึ่ง
ไม่หาตัวเอ็มยีไม่เจอเลย
น็อกสอง
ตัวเอ็มยีมันหายไป
สาม หมด
เออ เฮ้ยเกือบตายมึงอะเฮ้ย
เชี่ย เหี้ยเอ้ยยิงเพลินจัด
เล่นกันเลยลงไปเก็บ
ไม่ได้ยิงมันอย่างนี้มานานแล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่ไอ้เหี้ยเล่น Arena เนี่ย
<laughs> ยืนวัน2 เมตรตาย2 เมตรตายเหี้ย
เออกระสุนที่มีในรังเพลิงบางทียังใช้ไม่หมดเลยไอ้สัตว์
2 เม็ดบ้างเม็ดเดียวบ้างไอ้เหี้ย ไปเจอเส้นเดียวกันแล้วถึงยิงกันมันนะ
เออใช่
ไม่มันเลยขาหักไอ้เหี้ย
ผ่าตัดกับระเบิดอะ
เผลอๆไม่มันเลยเหี้ยไม่ขาแขนขาหักไอ้เหี้ยวิ่งไม่ไหว เผลอๆขาหลุดอีก
<laughs>
ไม่มันเลย เลย เอ้า
ก็ฮะ เอาชนะละ เหี้ย
มาเต้นเต้นเต้น อ่ะเสียงไปไหน
<laughs> ก็กดยกเลิกแล้วเสียงหายเลย
เอาอะไรอ่ะ เอา
<laughs> ได้แล้ว
โอเคโอเค
ท่าเหี้ยเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยท่าคุ้นๆเลยเหี้ย
ถ้ามึงดูดีกว่าเลย
ฮะ
ถ้ายังดูดีกว่าเลยอะ
ไหน
ไม่เห็นเลยดิเหี้ยไม่โหลดข้อมูล
เอาเหรออ่ะกูตบมือให้ อ่ะสวยสวยเพื่อนสวย
โอเคโอเค
โอเคโอเค ไอ้เหี้ย
เหี้ย ไม่โหลดข้อมูลอย่างฮา
ไอ้เหี้ยกลับมากะฮาแล้วไอ้สัตว์
ไปไก่แรกของวัน
เออไก่แรกของวัน
บวก 30